กล้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพี่ วันนี้ก็มาพบพี่ชายอีกคนนึงนะครับที่สมัยก่อนเคยขายของด้วยกันนะ
ครับผม
ขายของที่เจเจสวนจตุจักรใช่ไหมแต่ก่อนจตุจักรเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็มาขายอยู่ตอนนี้ก็มาขายอยู่นะครับ
เดี๋ยวจะจาก
ที่หน้าโรงพยาบาลเปาโล
ป้ายรถเมล์ด้วย
ครับป้ายรถเมล์โรงพยาบาลเปาโลนะครับนี่มีผักนะครับใครอยากได้ผักใครอยากกินผักก็มา มีทุกอย่างเลยนี่
มันเหลือน้อยแล้วเหลือประมาณแค่นี้
ครับ ตอนนี้มันเหลือน้อยแล้วเนาะมีมะนาวแป้น
ครับ ไม่เปลี่ยนร้านเท่าไหร่
ผักนะครับผมนี่ครับ ช่วงนี้ได้กลับต่างจังหวัดไหมครับ
ไม่ได้กลับเลย
ก็เลยมากลายเป็นคนเทพเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
กลายเป็นคนกทมไปเลย
เพราะมันกลับไม่ได้เพราะว่าช่วงเนี้ย
เป็นอะไรกลับไม่ได้
พอไปมันพอคนกรุงเทพไปเขาก็กักตัวอีก
เขากักตัวเลยนะ
ครับ
โอ้ยแย่เลยเนาะนี้เนาะ
เป็นอย่างเงี้ย ครับ
ผมก็ไปไม่ได้ตอนนี้ผมจะไปถ่ายทำให้เขาเขาไปไม่ได้
เออ
โดนกักตัว
เดือดร้อนไปหมดเลย
ครับ ก็ต้องอยู่กันที่กทมนะครับตอนนี้กทมของเราเป็นเขตอันตรายรู้ไหมครับ
ครับรู้ครับ
คนที่ต่างจังหวัดก็บอกเขตกทมแหละอันตรายที่สุด
ใช่
โอ้แต่ก็ต้องระวังตัวเนาะป้องกันดีๆใส่แมส
แต่แม่ไปมานิดนึง
ป้องกันตัวดีๆครับก็อย่าเข้าใกล้
ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกก็อยู่ขายผัก
อย่าเข้าใกล้ญาติโยมชุมนุมฝูง ก็มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆเก่าอ่ะ
อ่า
ฝาก คิดถึงทุกคนนะครับ
คิดถึงทุกคนนะครับเพราะว่า
คิดถึงทุกคน
คิดมาที่นี่มา เกียบจำไม่ได้อ่ะ
เอาบอกชื่อหน่อยบอกชื่อหน่อยเผื่อเพื่อนๆเขา
อ๋อผม
เปิดปากให้ดูหน่อย ใส่มะนาวมา รวดเร็วเลยเอาสั่งได้เลยครับมะนาวผัก
ครับนะ
ครับ
ขายผักก่อนนะครับ ครับ
มะนาวขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆโอ้ขายได้เรื่อยๆเลยนะครับผมเปิดนี้ให้ดูหน่อยจะได้เพื่อนฝูงนี่แหละครับ ยังหล่อเหลาเหมือนเดิมเหมือนเดิมเนาะหลายปีแล้วนะไม่ได้เจอกัน
หลายปีอะครับครับหลายปีแล้ว
หน้าตาก็ยังเหมือนเดิมเห็นภาพจำได้เลย เห็นภาพจำได้เลยนะครับผม ก็ยังไงใครคิดถึงก็ แวะมาหากันนะครับผมแต่เจ้าหนี้อย่ามานะ
อ่า
ห้ามเจ้าหนี้อย่ามา
ตอนนี้นี่ไม่มีแล้ว
นี่ไม่มีนะ
นี่ไม่มีแล้ว
<laughs> พูดไปอย่างนั้นแหละครับผมแต่เจ้าหนี้ห้ามมา
มันหมดสมัยแล้ว ครับ
เพื่อนฝูงที่รักกันก็แวะมานะครับตอนนี้หนี้สินเราก็ไม่มีแล้วก็สบายๆมาอยู่ข้าง
กินไปวันๆอยู่
หน้าโรงพยาบาลเปาโลนะครับผมนี่ครับ
ป้ายรถเมล์ด้วย
อยู่สบายๆเนาะโอเค
ครับผม
ก็ขอบคุณมากครับพี่ชายขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชายนะครับไม่ได้เจอกันมานานแล้ว กี่ปีแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้หลายปี10 กว่าปีแล้วมั้ง
10 กว่าปีนะยังขายของอยู่นะครับตอนนี้ก็ขายของอยู่นะเนี่ยมีสินค้ามาแนะนำ โอ้โหมีหลากหลายเลยนะครับมะนาว20 บาทมะนาวแป้นมีผักนะครับ จุดตั้งอยู่ที่
หน้าป้ายรถเมล์หน้าโรงพยาบาลกโลเกษตร
ใช่ครับนี่เป็นป้ายรถเมล์นะครับป้ายรถเมล์หน้าโรงพยาบาลเกษตรนะครับผมโอเค เดี๋ยวก็คุยกันต่อ